ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube New Smartphone Update Auto วันนี้เราจะมาพูดถึงสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนกำลังรอคอยกันอยู่ นั่นก็คือ Nokia สิบเอ็ด Pro Max ห้า จี Pro Max รุ่นนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งการอัปเกรดที่น่าตื่นเต้นจากทาง Nokia ที่นำเทคโนโลยีล้ำสมัยมาพร้อมกับดีไซน์ที่ทันสมัยและฟีเจอร์ที่ครบครันเพื่อรองรับความต้องการของผู้ใช้งานในยุคปัจจุบัน Nokia ถือว่าเป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงยาวนาน และการกลับมาในครั้งนี้พร้อมกับ Nokia สิบเอ็ด Pro Max ห้า จี Pro Max ทำให้หลายคนสนใจอย่างมากสมาร์ทโฟนรุ่นนี้มาพร้อมการออกแบบที่โดดเด่น ตัวเครื่องบางเฉียบใช้วัสดุพรีเมียมที่ให้ความแข็งแรงทนทาน และยังดูหรูหราเมื่อถือใช้งานหน้าจอแสดงผลแบบ AMOLED ขนาดใหญ่ความละเอียดระดับ สี่ เค ทำให้ภาพคมชัดสีสันสดใส และยังรองรับอัตราการรีเฟรชสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ ซึ่งช่วยให้การเลื่อนหน้าจอการเล่นเกมและการดูวิดีโอมีความลื่นไหล ในด้านประสิทธิภาพ Nokia สิบเอ็ด Pro Max ห้า จี Pro Max ใช้ชิปเซ็ต Snapdragon รุ่นใหม่ล่าสุดที่มีประสิทธิภาพสูงสุด รองรับการทำงานแบบมัลติทัสกิ้งได้อย่างยอดเยี่ยมเล่นเกมกราฟิกหนักๆได้อย่างสบาย และยังมีระบบระบายความร้อนอัจฉริยะที่ช่วยป้องกันไม่ให้เครื่องร้อนเกินไปเมื่อใช้งานต่อเนื่อง แรมขนาดสูงสุด สิบหก กิกะไบต์ และหน่วยความจำภายในเริ่มต้นที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ไปจนถึง หนึ่ง เทราไบต์ ทำให้ไม่ต้องกังวลเรื่องพื้นที่จัดเก็บไฟล์ รูปภาพวิดีโอหรือแอปพลิเคชันขนาดใหญ่ อีกหนึ่งจุดเด่นที่สำคัญคือระบบกล้อง Nokia สิบเอ็ด Pro Max ห้า จี Pro Max มาพร้อมกล้องหลังสี่เลนส์ความละเอียดสูงสุด สองร้อย เอ็ม พี ที่ใช้เทคโนโลยีการถ่ายภาพขั้นสูง รองรับการถ่ายภาพในที่แสงน้อยได้อย่างคมชัด และยังมีโหมดถ่ายภาพกลางคืนโหมด Portrait ที่ละลายฉากหลังได้อย่างสวยงาม รวมถึงการถ่ายวิดีโอที่รองรับความละเอียด แปด เค และระบบกันสั่นแบบ โอ ไอ เอส บวก อี ไอ เอส กล้องหน้าเองก็ไม่ธรรมดาเพราะมีความละเอียดสูงถึง หก สี่ เอ็ม พี ที่ออกแบบมาเพื่อการเซลฟี่และวิดีโอคอลคุณภาพสูง การเชื่อมต่อก็ครบครันรองรับ ห้า จี ที่ให้ความเร็วสูงสุดในการดาวน์โหลดและอัปโหลดไฟล์ขนาดใหญ่ การสตรีมมิ่งวิดีโอหรือการเล่นเกมออนไลน์ก็ทำได้แบบไม่มีสะดุด นอกจากนี้ยังมี Wi-Fi เจ็ด Bluetooth ห้าจุดสาม และ เอ็น เอฟ ซี ที่ช่วยให้การใช้งานสะดวกมากยิ่งขึ้น ระบบความปลอดภัยก็จัดเต็มมาพร้อมระบบสแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอและระบบสแกนใบหน้าที่แม่นยำ ในด้านของแบตเตอรี่ Nokia สิบเอ็ด Pro Max ห้า จี Pro Max มาพร้อมแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ เจ็ดพัน มิลลิแอมป์ชั่วโมงรองรับการใช้งานต่อเนื่องได้ตลอดทั้งวันโดยไม่ต้องชาร์จบ่อย และยังรองรับการชาร์จเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ ที่สามารถชาร์จแบตเตอรี่จาก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ในเวลาไม่ถึง ยี่สิบห้า นาทีอีกทั้งยังมีระบบชาร์จไร้สาย แปดสิบ วัตต์ ที่สะดวกและรวดเร็ว ซอฟต์แวร์ที่มากับเครื่องคือ Android เวอร์ชันใหม่ล่าสุดที่มีการปรับแต่งพิเศษจากโนเกียให้การใช้งานลื่นไหลไม่หน่วงและมีการอัปเดตความปลอดภัยสม่ำเสมอ อินเทอร์เฟซเรียบง่ายใช้งานง่ายและยังสามารถปรับแต่งได้ตามความต้องการของผู้ใช้ ดีไซน์ของ Nokia สิบเอ็ด Pro Max ห้า จี Pro Max มีให้เลือกหลายสีเช่นสีดำด้านสุดหรูสีเงินเมทัลลิก สีเขียวอ่อน และสีน้ำเงินเข้มที่ดูทันสมัยตัวเครื่องยังกันน้ำกันฝุ่นตามมาตรฐาน ไอ พี หกสิบแปด ทำให้มั่นใจได้ว่าจะใช้งานได้ในทุกสถานการณ์ ไม่เพียงเท่านั้น Nokia สิบเอ็ด Pro Max ห้า จี Pro Max ยังมาพร้อมกับลำโพงสเตอริโอคู่ที่รองรับระบบเสียง Dolby Atmos ให้เสียงที่สมจริงและทรงพลังเหมาะสำหรับการดูหนังฟังเพลงแอร์และเล่นเกมเสียงเบสหนักชัดเจนเสียงแหลมคมชัดทำให้การรับชมสื่อบันเทิงมีมิติและสมจริงยิ่งขึ้น สำหรับสายเกมมิ่ง Nokia สิบเอ็ด Pro Max ห้า จี Pro Max ยังมีโหมดเกมมิ่งพิเศษที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของเครื่อง ลดการหน่วงของเกมและยังสามารถบล็อกการแจ้งเตือนขณะเล่นเกมเพื่อไม่ให้ถูกรบกวน นอกจากนี้ยังรองรับระบบระบายความร้อนด้วยของเหลวที่ช่วยให้เครื่องไม่ร้อนเกินไปแม้เล่นเกมเป็นเวลานาน ด้านกล้อง เอ ไอ ก็มีฟีเจอร์มากมาย เช่น เอ ไอ Scene Detection ที่สามารถปรับการตั้งค่ากล้องให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมได้อัตโนมัติ เอ ไอ Beautify ที่ช่วยปรับแต่งใบหน้าให้ดูเป็นธรรมชาติ รวมถึงระบบ เอช ดี อาร์ บวกที่ทำให้ภาพมีความสมดุลของแสงและสีที่สมจริง หากพูดถึงราคาคาดการณ์ Nokia สิบเอ็ด Pro Max ห้า จี Pro Max จะอยู่ในระดับที่จับต้องได้เมื่อเทียบกับสมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นอื่นๆ โดยยังคงคอนเซปต์ความคุ้มค่าของ Nokia ที่ให้ฟีเจอร์จัดเต็มในราคาที่เหมาะสม ทำให้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่กำลังมองหาสมาร์ทโฟนพรีเมียมครบเครื่อง ด้วยฟีเจอร์ทั้งหมดนี้ Nokia สิบเอ็ด Pro Max ห้า จี Pro Max ไม่ได้เป็นเพียงสมาร์ทโฟนธรรมดา แต่เป็นอุปกรณ์ที่ตอบโจทย์การใช้งานในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นการทำงานความบันเทิงการถ่ายภาพหรือการเล่นเกมเป็นการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างเทคโนโลยีและดีไซน์ระดับพรีเมียม และนี่ก็คือรายละเอียดทั้งหมดเกี่ยวกับ Nokia สิบเอ็ด Pro Max ห้า จี Pro Max สมาร์ทโฟนที่หลายคนตั้งตารอคอย คุณคิดอย่างไรกับรุ่นนี้คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปและอย่าลืมกดติดตามช่อง New Smartphone Update Auto เพื่อไม่พลาดข่าวสารอัปเดตสมาร์ทโฟนใหม่ๆอยู่เสมอขอบคุณที่รับชมครับ คุณอยากให้ผมทำเวอร์ชัน YouTube Description พร้อมแท็กและคีย์เวิร์ดสำหรับ Nokia สิบเอ็ด Pro Max ห้า จี Pro Max แบบที่เคยทำให้รุ่นอื่นๆด้วยไหมครับ